วันนี้อยู่ใน King Legacy กันนะครับทุกคนและในคลิปนี้ครับผมก็เพิ่งจัดแพ็คนี้ไปครับซึ่งมีราคาที่ 1,500 Robux นะครับทุกคนและผมก็ได้ของมาตามนี้ครับเดี๋ยวผมขอทำการกดใช้ผลโอเปแล้วก็ผลใหม่ถาวรก่อนเลยละกันนะครับทุกคนแล้วก็นี่ครับสิ่งสำคัญก็คือ slot passive นะครับทุกคนคือผมเติมมาเพราะว่าอยากได้อันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำการกดใช้ใช่ไหมโอเค เหมือนจะมีสล็อตเพิ่มนะครับแล้วกดยังไงต่อเนี่ยทุกคนกด store เหรอหรือว่ายังไง equip เหรอ ทำไงทุกคนผมทำไม่เป็น เดี๋ยวคืออะไรเนี่ย ห้องนี้ว่างเปล่า คืออะไรครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะอ๋อผมขอตั้งชื่อก่อนนะครับทุกคน passive ดวงดีแล้วกันนะครับทุกคน passive ดวงดี โอเคครับทุกคนผมตั้งชื่ออันนี้ว่า passive ดวงดีนะครับทุกคนแล้วก็ทำไงต่อแล้วทุกคนกด store เหรอทุกคน นี่กด store แล้ว อ๋อมันให้เราสุ่มใหม่เลยใช่ไหมทุกคนโอเคครับและนี่ก็เป็นสมุดที่ผมตีบอสได้มาทั้งหมดนะครับทุกคนมา ผมจะทำการใช้สมุดระดับสีแดงในการสุ่มให้หมดก่อนเลยละกันนะครับทุกคนและ buff ที่ผมต้องการในวันนี้ก็คือ buff เพิ่มโอกาส drop 25% นะครับทุกคนต้อง 25% เท่านั้นนะครับ 20% หรือ 15% ผมไม่เอานะทุกคนโอเคครับแล้ว buff แรกแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับทุกคนมาเรามาสุ่มเล่มที่2กันต่อเลยละกันนะครับทุกคนไปครับสุ่ม ปึ๊บโอ้โห ไม่มีแบบเพิ่มโอกาสเลยทุกคน ไปครับเดี๋ยวเราสุ่มเล่มที่3กันเลยแล้วกันนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าผมสุ่มสีแดงหมด12เล่มแล้วผมยังไม่ได้ buff เพิ่มโชคดีนะผมจะทำการสุ่มสีชมพูอีก2เล่มที่เหลือเหมือนเมื่อกี้จะได้ครับทุกคน โอ้โห 15% ว่ะทุกคนแต่มันยังไม่สุดนะครับทุกคนเพราะงั้นผมจะสุ่มอีกนะครับทุกคนไปครับเล่มที่3หรือ4ไม่รู้ครับไปสุ่มครับทุกคน ไปครับโอ้โห 15% เหมือนเดิมครับทุกคนจะเกาะ 18% เลยเหรอโอเคครับแต่มันยังไม่สุดนะครับทุกคนเราไม่ได้ต้องการอะไรนะเราแค่ต้องการโอกาส drop เพิ่มเท่านั้นนะครับโอ้โห 15% เหมือนเดิมครับทุกคน4เล่มนี้ 3-4 เล่มนี้ครับไปกันต่อครับทุกคนปึ๊บ โอ้โห 15% เหมือนเดิมครับทุกคน อย่าบอกว่ามีแค่นี้เหรอทุกคนมีแค่ 15% เหรอ มาเดี๋ยวเหลือเยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มใหม่ครับนะครับทุกคน ไปครับสุ่มปึ๊บ เอาเลยครับทุกคน มาดูครับว่าเราจะได้อะไรโอ้โห 10% หรือ 15 ไม่รู้ โอเคครับทุกคน ไปครับสุ่มเล่มต่อไปกันเลยนะครับทุกคนไปครับ โอ้โห 20% ว่ะทุกคน มันยังไม่สุดครับทุกคนระดับผมมันต้องเอาให้สุดนะครับทุกคน นะครับระดับช่องเราแล้วต้องเอาให้สุดครับ ลุยครับทุกคนเหลืออีกไม่กี่เล่มแล้วไปครับลุย อุ้ยเรียบร้อยครับทุกคนได้แล้ว 25% นะครับทุกคน โอเคนะครับไป คือสาเหตุที่ต้องเอาเพราะว่าผมดวงไม่ดีมากๆครับเป็นตีบอสอะไรแทบจะไม่ได้อะไรแล้วนะโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ